I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet,
เขาดองหมดนะคะคนนี้
I don't wanna
เขาจะให้เขาจะไหแล้ว ไหกินน้ำเลยไหเลย
ฉันทำตัวไม่ถูกอะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ลงทะเบียนมาเป็นแฟนคลับ markpakin
วันนี้คืองานวันเกิด
วันเกิดมาร์คภาคินแล้วเขาให้เปิดลงทะเบียนใช่ปะ แล้วตอนลงก็ไม่คิดว่าจะทันอะแต่ลงทันแล้วก็ มางานวันเกิด markpakin อะ กี่คนนะวันเนี้ย
400หรือเปล่าไม่
ไม่รู้ว่าแต่ว่าคือที่โอ้ยนี่ไง เนี่ยโซโล่มาร์คอะไรเนี่ยมาร์คโคโฟนอะ คือตั้งใจบอกมาร์คว่าจะเป็นมัมมี่มาร์คเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีซีรีส์แล้วมาร์คโอม
อ่าฮะ โอเค
แล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเป็นมัมมี่เธอเองแล้วฉันก็ลงทะเบียนมาแล้วฉันคือไม่เคยมางานวันเกิดใครเลยที่เป็นนักแสดงนี่คือคนแรกในชีวิตแล้วฉันก็เลยแบบหมายถึงว่าที่มาแบบงาน p r i v a t อะนอกจากนี้ก็คือไปงานที่เขาเชิญไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้มาในฐานะแฟนคลับก็เลย ค่อนข้างกดดันเกรง ตื่นเต้นว่ะ
นี่ไปลงทะเบียน
ฉันตื่นเต้นนะฉัน
เข้าไปเร็ว
ขออนุญาตค่ะ ฉันลงทะเบียนทัน
นี่ อ่ะรับของค่ะ
อุ้ยฉันได้ของด้วยหรอ เฮ้ยมันเป็นไมค์หรอ
มันเป็นไมโครโฟน
แล้วมันใช้ได้จริงปะ
ใช้ได้จริงค่ะ B1
ใช้ได้จริงปะ
ใช้ได้จริง
เลขอะไรเลขอะไรเนี่ย
เดินมาพี่ๆเขาบอกว่าอุ๊ยมาเลยค่ะเกตระบัดเปล่าลงทะเบียนทันค่ะ
ไปเข้าไปทั้งที่กันเลย
ฉันตื่นเต้นอ่ะ
พี่สาวเราเนี่ยมีสิทธิ์ได้เข้า
นั่งไหนคะ
SCG เพราะว่า คนเจอพี่สาวอยู่ข้างนอกแล้วเนาะเขาตัวสูง
นี่แม่ 39
39
170 กว่าเลยแล้วเขาโครงร่างเขาเหมือนนักกีฬาโค้ชเลย SCG เลยเลือกไปว่านี่แหละคือ
เป็น
อันนั้นมาสายป่ะฮะ มาสายนะฮะ เต้นเทพสามตาสักหนึ่งไหมฮะเต้นมาสาย เราเล่นนะครับ
ฉันลงทะเบียนทันนะ
โอเค พี่พศก็เห็นเราเดินหลายวันแล้วไอ้ไม้น้องมึงตีแบดเป็นเปล่า ไม้บอกเป็นนักกีฬา
บรรยากาศงานน่ารักมากทุกคน
แล้วร่างกายสมรรถภาพเป็นไงคือพี่พศเนี่ยเขาเป็นโค้ช weight training เนี่ยเขาจะดูเรื่อง สมรรถภาพทางร่างกาย ทีนี้มีโอกาสเขาบอกอ่ะลองมาวิ่งดิเร็วไหมอุ้ยโอกาสดีเราก็เดินอยู่หลายวันเดินจนน่องปูดไปหมดแล้วเพิ่งเรียกวันแรกเอาวะบ้าเปลี่ยนรองเท้าเลย ได้โชว์และศักยภาพเดินมาหลายวันแล้วพออายุเราแค่10นั้น13เองอะแล้วทีมชาตินั้นก็17 18แล้ว5 ปีวิ่งได้เท่ายังไงก็มีสิทธิ์ได้เข้าแน่ๆ โอเคไป ออกตัวเราก็เร่งละ ปุ๊บเราก็วิ่งสับหลับหูหลับตาวิ่ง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 เหมือนเคราะห์กรรมอะไรไม่รู้ที่สร้างมามัน เขาเรียกว่าอะไรมันคืนทันตาเห็นเลย ยามคนหนึ่งที่อยู่ตรง หน้าทางเข้าวิ่งมา อาโพสครับเด็กที่ไหนไม่รู้วิ่งลุยสวนตะขบเละไปหมดเลยครับ คือตอนนั้นไอ้ความที่เราวิ่งเร็วมากๆอะ อะดรีนาลีนมันหลั่งเราไม่รู้หรอกว่า ร่างกายเราเป็นยังไงแล้วพอมาดูอีกทีเม็ดตะขบแตกเต็มตัวไปหมดสภาพเละไปหมด จังหวะที่ถูสบู่ไปที่หน้าเชื่อไหมแม่งแสบมากแสบแบบลืมตาไม่ขึ้นเลยคิดว่าสบู่เป็นอะไรปะวะพอรู้ผลอีกทีคือ4 วันผ่านไปหน้าเราตรงเนี้ยแถบหน้าผากเป็นสะเก็ดไปหมดเลยคือตะขบมันแตกแปะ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 แล้วมันเป็นแผลเป็นสะเก็ดไปหมดเลย แม่งเจ็บมากก็เลยอย่าไปหาทำนะขี้โกงขี้โกงเนี่ยมันไม่เคยเจริญนะแล้วก็ไม่ได้เข้าซีจีอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเล่นเกมกันดีกว่าไหม อันนี้ก็จบช่วงทองแล้วนะครับผมนะครับ พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเรื่องที่แฟนเก่าแม่นี่โกรธแม่จริงนะตอนนั้นน่ะไม่ขำเลยตอนเขาถ่ายยังโกรธแล้ววิ่งขึ้นห้องเลยร้องไห้ต่อ
จบเรื่องทองแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องจะเล่นเกมวันเกิด
เหนื่อยคนอย่างเธอ
ทำตัวไม่ถูกมากต้องนั่งคนเดียว
อ่ะต่อไปจะไปเล่นเกมเขาเรียกว่า
เพิ่งรู้ว่าการมา
จับหมายเลขขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะถาม
วันเกิดแบบที่เราเป็นแฟนคลับอ่ะคือมันนั่งคนเดียวแล้วมันก็แบบเหงาเปลี่ยวหัวใจอยู่นะ
จะเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาขั้นสูง จากมหาลัยออกเล็ก ออกฟอร์ดท่านที เอานะพร้อมนะ ไม่อยากรู้ว่าอันนี้มางานประมาณกี่คนนะ350 คน ที่มารวมตัวกันโดยนัดหมายเนาะโอเค
Inter ค่ะ
Inter fan โอ้โห I'm sick I'm sick Hello Where you from Hong Kong นี่ฮาว เอาคำถามง่ายๆก่อนละกัน ถามว่า รู้จักmarkpakinจากผลงานไหนครับ
So what is the first markpakin that you know? Where do you from? Where do you know markpakin?
I know you from my school president.
ทิวสน ทิวสนทิวสน
แฟนตาซีแฟนตาซีด้วยกัน
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคนประเด็นคือเราอ่ะ
inter fan เหรอ
จะไม่ คือที่นั่งเราคือ39แต่เราคือแถวอะไรเราไม่รู้แต่เดี๋ยวเรามาลุ้น กัน
I can speak English a little หน่อยนะ
คนไทยค่ะคนไทย
อ๋อคนไทยคนไทยลูกคนไทย
Sorry นะ
Hello.
Hello Hello where you from?
Thailand.
เลิศ
Really?
Yes. Bangkok.
Can you speak Thai?
A little bit.
วะ จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงเลย เข้าคำถามเลยครับคุณอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
20.
20เฮ้ยนี่แกล้งหรือจริงอะไม่รู้แล้วเนี่ย
ค่ะคนไทยค่ะ
คนไทยเหรออุ้ยเธอเนียนมากนะเมื่อกี้
ค่ะ
ไอ้ผลงานการแสดงผมว่ามันมีเยอะมากแล้วผมว่าโดนจับจิ้นเยอะมากอยากรู้ว่าชอบให้ผมจิ้นกับคู่ไหนสุด เลือกได้เลยเลือกได้เลยผมโอเคทุกคู่อยู่แล้ว
คำถามอีกรอบได้ไหมคะ
คำถามคือผมเนี่ย มีคู่จิ้นเยอะแบบคนจับจิ้นหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบให้ผมจิ้นกับใครที่สุด หรือไม่ต้องคนที่ผมเล่นด้วยนะถ้าเริ่มผมจิ้นได้หนึ่งคนอยากให้ผมจิ้นกับใคร
กับหนูนี่เลยค่ะ
เจ็บคอเลย รับรู้ในความเป็นม้าอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีสองด้านเสมอ
เออ สุดยอดโอเคนะอ่ะเดี๋ยวมาร์คนั่งตรงนี้นะคะหันหลังแล้วเดี๋ยวก็
ครับ
กล้องงานเรามาหรือยังโอเค ใช่ค่ะคุณสามารถนั่งลงไปตรงนั้นได้เลยค่ะโอ้
ยืนนานได้ยินปะ
นังกรอบนะคะเมื่อกี้
มันไม่ได้ก๊อปมันแก่
แกรก ใช่เลยจ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
อย่าตกนะอย่าล้มนะ
บอกแล้วยังไงก็ต้องมา
ไอโอมดีๆ
เออ
จุดเทียนจุดเทียนจุดเทียนเดินมาตรงกลางครับ คนอื่นจะได้เห็น
Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานนะครับขอให้ ซีรีส์นะครับ ซีรีส์เราชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ
Sweet Tooth Golden Kiss
ซีรีส์ชุดคนในเทียนนะครับปังๆนะครับมีคนดูเยอะแล้วก็ทำงานกับคนที่ชอบมากๆนะครับ เอ้ ย คุยมานานตั้งแต่ไม่เห็นเลยผมอยู่ไหนมา มันอยู่ไหนมาในห้องผมไม่เห็นคนนั้นหรือเพิ่งมา เอ๊ะเอา อะไรวะ อ๋อ คนละไม้
คุณรู้ไหมว่า ผมเนี่ย
อาจจะเย็นใจเย็นค่อยๆพูดตื่นเต้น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 ค่อยๆพูดนะ
ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกในรอบแบบครึ่งปีที่นั่งวิน
จริงเหรอ
ใช่มางานวันเกิด
มันจะนั่งไม่ได้เลยว่าวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันจะลีมูซีนทุกตลอดเลยหรือยังไง
ขอให้เมื่อกี้อวยพรตัวเองว่าไงบ้างนะ
ไม่ได้อวยพรเออขอให้ซีรีส์
อ๋อ ก็ ขอให้ เป็นอีกปีหนึ่งที่มีความสุขแล้วกันเพราะว่าตั้งแต่รู้จักพี่ม้ามารู้อยู่แล้วว่าแบบ สิ่งที่ทำให้พี่ม้าแบบเติมเต็ม fulfill พี่ม้าแบบหรือจุดมุ่งหมายของพี่ม้ากันไม่ใช่เรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องชื่อเสียงแต่ว่า
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งชอบเหมือนกัน
อ้าว โอเค ลืมแต่ว่า มันสิ่งที่ พี่มาตั้งใจจริงๆอ่ะคือคนให้ที่ การที่ทำให้คนรอบข้างพี่มาร์กอ่ะมีความสุขสบายอะไรอย่างนี้ซึ่ง ทำหน้าที่ตรงนี้มันก็ใช้แรงมันก็ใช้สุขภาพมันก็ใช้พลังงานเยอะแหละแล้วก็อยากให้ดูแลสุขภาพดีๆแล้วก็ เป็นคนที่คอยสร้างแบบสีสันให้แบบ ทุกคน ทั้งแบบหมู่น้อยหมู่มากเหมือนทุกๆวันนี้เหมือนที่ทุกคนเห็นนะฮะก็อะไรดีก็ทำต่อไปขอให้มีความสุขมากๆเพราะว่า ผมเชื่อว่า ถ้ามีความสุขกับทุกอย่างมันจะดีเองแล้วก็อยากฝากบอกพี่มาร์คว่า ถ้าวันไหนที่รู้สึกไม่มีความสุขอะความสุขมันอยู่รอบตัวมันอยู่ที่เรามอง
เดี๋ยวต้องมองมาที่ผมอะไรอย่างเงี้ยไม่เล่นเลย โถจังหวะนี้ต้องเล่นเลยแล้วมองมาที่ผมอ่ะกอดทีกอดที thank you มาก thank you ที่มา thank you ที่มาไม่คิดว่าตอนแรกผมไม่รู้ว่าจะมีใครมาบ้างเพราะว่าจริงๆ
ไม่มีเลย
เออใช่ไม่มีใครมีคุณมาคนเดียว
มีฉันคนเดียว
ไม่บางคนก็ติดธุระอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาว่างเขาก็มากัน แล้วเซอร์ไพรส์ที่ผมจะมอบให้ผมผมเพิ่งรู้ไงว่าจะร้องเพลงใช่ไหมร้องเพลงเพลงหนึ่ง ไม่มีเราเล่นอ่ะฝากซีรีส์เราสักนิดนึง
ถ้าจะให้ร้องเพลงติดต่อ GMMTV นะครับ
ดูหน่อย อ่ะเราพูดถึงซีรีส์ไหมที่เราต้องเล่นด้วยกันปีหน้าจริงๆจุดมุ่งหมายของโอมอยากให้ซีรีส์ตัวนี้มันทำงานยังไงกับคนบ้าง
ก็ เหมือนทั้งเรื่องเล่าทั้งการเขียนบทอะมันเขียนออกมาอยู่แล้วให้ ที่จะให้คนดูทุกคนนะฮะรู้สึกมีความสุขกับตอนที่ดูอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้มันเป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ เราสองคนจะได้แบบโชว์ฝีมือออกมาจริงๆอยากให้ ซีรีส์นี้มันดีเพราะทั้งการแสดงแล้วด้วยเพราะเนื้อเรื่องด้วยเพราะว่า เพราะความเป็นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์เรื่องนี้มันทำงาน
แบบ
ถ้าทุกคนเดี๋ยวนิยายมันน่าจะเปิดขายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับไม่มี
อยากลอง talk ไหมลอง talk แบบผมสักนิดนึงไหม
จะได้อยากลองแต่ว่ากลัวทุกคนจะเสียเวลาไงเพราะว่าแบบ
ไม่
ได้
คน
ได้มีเวลามีเวลาผลพวงในอดีตของน้องโอม
ได้มีเวลา เออ
อ๋อ
ชื่อโชว์ชื่อโชว์
เอาไหม
ชื่อโชว์อะไร
ชื่อโชว์คือผลพวงในอดีตของ markpakin
อ๋อ
เพราะเราทุกคนในวันนี้คือผลพวงของอดีตเราทั้งหมด
พวงไหน
ไอโอไม่ทีพู พี่บอยเช็คกันพวงไหนแล้ว อ่ะมีไหมมีอยากเล่าไหม
ประสบการณ์ก็ได้เจอพี่มาครั้งแรกเจอมาครั้งแรก
เจอพี่มาครั้งแรกเอาจริงๆผมจำไม่ได้แล้วว่าเจอพี่มาครั้งแรก
เออจำแต่ที่จำได้ห้องเวิร์กช็อป ตอนลาทไวไล ที่ทำเวิร์กช็อปอันนี้เราตลกมากเจอกันครั้งแรกโอม
อ๋อ
คือโอมเนี่ยมันมีความคือแบบแรกคือโอเคคนนี้ไม่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งแบบน่ามอง ผมยาวเลยมึง มีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่น่ามองมาก
โอ้ยถ่ายมือสั่นหมดแล้วกูเขิน
แต่มันก็มีความคือมันเป็นคนมีอีโก้นิดนึงนะมันจะไม่ได้แบบ friendly เดินเข้าไปคุยหรือเข้าหางานไม่มีนะจะมีความเข้าถึงยากมากๆแล้วมันมีกิจกรรมหนึ่งที่ต้องเวิร์กช็อปจำได้ไหมที่ต้องเป็นสัตว์
จำได้
คุณเป็นอะไรนะ
เสือดาว
เสือดาวผมเป็นสิงโตแล้วมันจะมีเนื้อชิ้นหนึ่งอยู่ตรงกลางเป็นหมอนข้างพี่ออฟให้ตีว่านี่คือเนื้อที่ทุกคนอยากได้ ไอ้น้ำตาลก็เป็นนกพิราบบ้างนกอินทรีบ้างทุกคนเป็นอะไรกูคือเจ้าป่ากูต้องใหญ่ที่สุดในชีวิตของกูไอ้นี่เป็นเสือดาวมันก็จะชอบแบบปุ๊บมาแล้วหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วคือเวิร์กช็อปมันต้องอย่างนี้ต้องเป็นเสือจริงๆเข้าใจว่าเราใส่ขาสั้นไอ้ใส่กางเกงอะขาสั้นแล้วเราก็อย่างเงี้ยมันเจ็บเข่าแล้วเป็นสิงโตตลอดเวลา แต่ด้วยความที่ไม่ต้องเป็นสิงโตจริงก็ต้องยอมเจ็บเข่าถลอกมันก็ต้องทำ แล้วจะแยกไอ้เสือดาวอยู่ตัวเดียว แต่สิ่งที่เหนื่อยคือ ผมมันแย่อยู่อย่างนี้ฟัดฟัดอยู่อย่างนี้ไอ้เสือดาวปุ๊บมาถือหมอน เสือดาวที่ไหนวิ่งสองขาวะ ไอโอวิ่งสองขาแล้วบอกก็เสือดาววิ่งเร็วไงก็เลยวิ่งสองขาแล้วก็จะว่าเราต้องคานเข่าตามเข่าแม่งเปิดไปหมดก็เลยว่ามันมีความคิดที่แบบ จะบอกว่าช็อปไม่ดีก็ไม่ได้แต่แบบแต่มันเป็นครั้งแรกที่แบบเข้าใจการแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเด็กนี่มันน่าสนใจดีนะ
แล้วไอ้ผลพวงนี่คืออยากรู้ชื่อก่อนผลพวง markpakin นี่คือเล่าเรื่องตัวเองเหรอ
ใช่รู้ตัวเองสิถ้าคุณยิ้มนั่นแหละคือความสุขแล้วคุณยิ้มอยู่แล้วคุณมองผมผมก็ไม่รู้ไงคือความสุขหรือเปล่า
ผมยิ้มให้ทุกคน
คุณมันหลายใจว่ะ
อ่ะยิ้มค่ะหนึ่งสอง อ่ะยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม mini heart ค่ะ mini heart mini heart ค่ะ mini heart อ่ะหัวใจดวงโตขึ้นอีกหนึ่ง step ค่ะ เอออ่ะโตขึ้นอีกหนึ่ง step ค่ะโตขึ้นอีกหนึ่ง step เออเออ โตขึ้นอีกหนึ่ง step ค่ะโตขึ้นอีกหนึ่ง step เอาโตสุดๆเลยโตสุดเท่าที่จะโตได้เลยตอนนี้
มันจะอุ้มผมแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
แต่มี inter fan เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ถามไปว่าไม่รู้ว่าแบบมี inter fan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เห็นแฟนคลับที่มาเจอตัวเป็นๆกันอย่างเงี้ยบางคนอาจจะอยู่ในโซเชียลที่เราได้อ่านหรือได้เจออะไรเงี้ยครับการได้มาเห็นหน้าค่าตากันจริงนี้ผมรู้สึกว่า ดีใจที่ได้รู้ว่าจริงๆก็มีคนรักเราอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานของผมได้ดีมากๆเลย ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นตลกให้ใครดูนะ พูดจริงๆเลยก็ผมรู้ว่ามีทุกรอคอยการ ทำอะไรหลายๆอย่างของผมอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็สัญญาว่า ต่อไปนี้ จะตั้งใจทำงานมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะสร้างผลงานที่ดีมากๆขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยพยายามจะ ลบข้อเสียต่างๆของตัวเองที่ถ้าทุกคนบอกมาว่าสิ่งนี้ไม่ดีผมก็จะปรับแล้วก็ปรับปรุง ขอบคุณที่กล้าสอนผม <laughs> ไม่ดี
ขอบคุณนะที่กล้าจะสอนหนู
ขอบคุณที่เตือนกันตรงๆว่าแบบไม่ดีก็บอกเลยว่าสิ่งนี้มันไม่ดีสิ่งนี้แบบสิ่งนี้ทุกคนมันส่งผลต่อคนหมู่มากนะอะไรเงี้ยบอกได้เลยตรงๆผม ผิดผมขอโทษเพราะมนุษย์เรามันผิดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแบบ มันจะไม่มีใครไม่ผิดมันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเก่งเท่า เราค่ะเนาะ ผิดอยู่แล้วยอมรับผิดอยู่แล้วปรับปรุงแก้ไขอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเหมือน การเดินทางของผมเนาะในสายอาชีพนี้ไม่รู้หรอกว่า วันหนึ่ง เราต้องจากกันเมื่อไหร่จากไปจากตายจากอยู่แล้วณวันที่จากไปจริงๆอ่ะผมอะคิดกับตัวเองว่าสิ่งที่สมมติว่า ถ้าไม่ได้อยู่วงการแล้วหรือแบบสมมติ คิดไปอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนนึกถึงผมแล้วแค่หัวเราะ มันอะไรเงี้ยเวลามึงรู้จักมาพาคินปะแล้วก็มีรอยยิ้มกับชื่อนี้อะไรเงี้ยเห็นหน้ามาพาคินแล้วก็ นึกถึงรอยยิ้มของตัวเองอะไรเงี้ยครับแค่นี้ผมพอใจไม่ต้องไปจำว่าผมเป็นคนยังไงทำแค่ยิ้มให้ผมก็พอ แค่ยิ้มก็พอไม่ต้องขอ <laughs> ร้องเพลงทำไมวะนั่นแหละอยากให้นึกถึงรอยยิ้มเวลาพูดถึงชื่อมาพาคินตลกไอ้นี่ตลกไอ้นี่เป็นคนตลกพูดจาตลกทำให้มีความสุขพอจำแค่นั้นพอเลยกับสำหรับมาพาคินนะ ครับแล้วก็ ผม อาจจะพูด กับ inter fan นะครับไม่เก่งแต่ผมเขียนมานะครับช่วยฟังหน่อยแล้วกันครับนิดๆหน่อย แล้วผมเข้า ROV ทิ้งไว้แล้ว <laughs> โอเค I want to talk you all for your support นะครับ and for way liking and loving me for who I am, whether it's on any social media platform. I am always grateful and appreciate everything. I would also like to apologize for not being able to communicate with my international fans that often, and that is because my English is not very strong. But I promise to you all that I will try to improve my skills and talk to everyone more. Love you นะจุ๊บจุ๊บ Sorry นะ เด็กๆไปตีแบตซะเยอะเลย
สนุก น่ารักน่ารักน้องน่ารัก happy support น้อง
ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อให้เราแบบว่าใกล้ชิดเนาะ
ให้ น่ารัก
สุดยอดตบมือให้ตัวเองหน่อย แต่โอ๊ยเสียงดัง <laughs> แต่
เสียงดังไม่พอเสียงแตกด้วยเมื่อกี้ เหมือนเพนกวินที่แท้จริงเลย ให้ทำอะไรทำหมดเลย ครับ เนี่ย
พร้อมอุ่งเลยพร้อมอุ่ง
ใช่อ่ะ
เขายอมหมดนะคะคนนี้ อุ่งแบบ360องศา
ตลกตัวเองเหมือนกันนะ
อุ่งแบบ360องศาเหรอ
คนคางแตกแล้วจะเราไปเย็บอ่ะ
เออ
เออ
ตอนนี้มาเป็นวุ้นแปลภาษาแล้วนะ
หล่อมากอุ้ยพี่ดาราว่ะ
โอ้ย ทำไมเธอมาคนเดียวช่องนี้ บอกแล้วมาหมี
ฉันไม่มามีมาร์คโอมจ้า
จริงเหรอ มาหมีจริงเหรอ
ฉันจะ support เธอทุกอย่าง
อุ้ย
เจอยังไอโอมเห็นยังเจอเธอยัง
เอ้ยยาในโอมยังไม่เห็นวะ
มันอยู่นู่นนั่งสวยอยู่นะเอ้ยนั่งหล่ออยู่ใช่ไหม
หล่อ วันนี้หล่อนะวันนี้หล่อนะ
จริงเหรอ
วันนี้เขาโดดเด่น มาอย่างเธอมาอย่างเธอใช
ไปถึงชั้นหรือเขา อ๋อจริงเหรอ่
ฉันภูมิใจในตัวเธอวันนี้
เอ้ยขอบคุณนะ เราเจอกันมานานแล้ว เราไปกันต่อนะ
support
ขอบคุณครับ
ต้องดังมาร์คโอมต้องดังเนาะ
เขินว่า
ยืนขำกันเอง
มึงไม่เคยไปงานวันเกิดใครเลย
พอเราพูดดีๆให้กันมันไม่เป็นชินอ่ะ
ต้องนาง Happy birthday Happy birthday Happy birthday love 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 support
เชื่อ อยากให้หอมแก้มอ่ะ เร็วพี่มิ้นปวดหลังแล้วเร็ว
คุณฉวยโอกาสนะคุณมาร์คภาคิน ฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะคะ
เขินไม่ได้เขินเลยรีบด่าเลย พอแล้ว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 
อ่า
เดี๋ยวไว้เจอ
โอเค
ช่องนี้ออน9 โมงเช้า ไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อนนะ
ทุกคนยังอยู่ในความสงบตรงนี้นะคะ เราสามารถดูจอได้นะคะเดี๋ยว
น่ารักมากคน เฮ้ยแล้วฉันอ่ะนั่งดูเขาทำอันนี้ใน TikTok
คืออะไร
อันเนี้ย ฉันนั่งดูเขาทำอยู่ใน
อ๋อ
TikTok ในฉันนั่งดูเขาทำ
อ๋ออันนี้เป็นของขวัญน้อง
บังเอิญมากอยู่ตรงนี้ ฉันเพิ่งนั่งดูเขาทำเมื่อคืน เลิศว่ะ